สวัสดีครับ Cheat Day วันนี้ พาไป พบกับอาหารที่ อื้อหือ ระดับยอดนิยมตลอดกาลทั่วโลกเลยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวนี้เราแบบ ปรับสู่สถานภาพจากเมื่อก่อนต้องไปรับทานตามร้านที่ขายแฮมเบอร์เกอร์ นะฮะ เดี๋ยวนี้ยอดนิยมถึงขั้นระดับง่ายง่ายที่บ้านคุณคือไปซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เอามาทอดทำเองได้นะครับ ฮะ แล้วที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือ ที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ ส่วนใหญ่ตอนนี้ majority เนี่ย ทำในจากอินเดียฮะ ส่งขายทั่วโลก เพราะนั้นน่าจับตานะครับอินเดียน่าจะเป็น พี่ใหญ่คนต่อไปของโลก ในเรื่องของอาหาร นะครับซึ่งซึ่งแปลกใจมากๆ เอาละครับ ยังไงยังไงก็ อย่างพอเพียงนะครับ เล็กๆน้อยๆสมให้กับให้สมกับเป็น cheat day เพราะว่าเดี๋ยวต้องดึงน้ำหนักลงต่อนะครับ เอาละครับสวัสดีครับ ขอบคุณในทุกๆไลค์ ที่ให้มา แล้วพบกันอีกนะครับสวัสดีครับ